เริ่มละอีหรอกเริ่มละขายดีตั้งแต่เริ่มละเดินเข้ามาแล้วไม่เอาของสินค้ามาแม่
อุ๊ยเออใช่เนี่ยวันนี้จริงนะ
อ่ะบอกชื่อบอกราคาบอกสรรพคุณสั้นๆแล้วค่อยจับเวลา
คุณแม่ขา อ๋อรถพี่ให้โอกาสหนูขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่สุด
คือพี่คะหนูอะก็คือ พี่ดูหนูกันเยอะมากเลยนะ200,000 คนหนูไม่ขายละ
ได้ ขายขายขายอีกแล้วนะอย่านะ
คุณพี่คะอันนี้ก็คือเป็น Dr.Jill ที่หนูเป็นพรีเซนเตอร์มา 12 ปี
อุ้ย
หนูอยู่กับเขามา12 ปี
พี่มีพรีเซนเตอร์ด้วยเหรอ
ใช่พี่มีอ้าว
ดรชื่อ
อันนี้เป็น Dr.Jill ของหนูหนูใช้มา 12 ปีพี่จนตอนนี้ปรับปรุงสูตรแล้วนะคะ
เออ
ซึ่งปกติอะพี่จะเจอกันอะคือหนูจะขายขวดละพัน
เออ
หนูบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้หรอกบอสนี่บอส
เออเออเออ
มันไม่ได้หรอกพี่เรามาหาคุณเจนนี่น่ะ
เออ อ่ะอีบูมจับเวลา10 นาที
เอ้ยดอกยัง
โอเค
เฮ้ยบูมไม่ต้องรีบเฮ้ยบูมวิ่งมาทำไมวะเสร็จใช่ปะแล้ววันนี้หนูจะให้พี่หลักร้อยซึ่งราคาเท่าไหร่นะพูดออกมาสิใครพูดออกมาสักคนนึง
ลด 50% เหลือ 690 690
เออใครก็ได้พูดออกมาหน่อย 50% 690พี่เจนนี่โอเคกับ 690 ไหม
เออแล้วนี่แถมด้วยมีของแถมด้วยนะ
ไม่ค่ะไม่
พี่เจนนี่ไม่โอเคกับหนูหรือไม่โอเคกับราคาคะ
ไม่โอเคกับพี่นะคะ
เนี่ยไอ้บ้าเอ้ยอันไหนละแถมเนี่ย
เออ
นั่นแหละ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 แถมเลยแถมเลย
อันนี้ แถมอันไหนอันนี้เนาะ ก็คือเอาเป็นว่าพี่เจนนี่ถ้า600ไม่ได้พี่เจนนี่ไหวที่400ไหมล่ะ หนูลดให้
อันนี้ที่สุด
400เท่าไหร่พูดออกมา
495
จบ
สี่ฮะใช่เปล่า
ใช่
เดี๋ยวมามั่วตัวเหล็กหนูขอดูราคาได้ไหมคะเพราะหนุ่ม
ได้ค่ะ
พี่เขากดได้บางคน400บางคนได้495
โอ้ยจริงเหรอแต่
ใช่ถูกมากดรจิวนะพี่อย่าลดเยอะ
ใช่ ดร.จิวที่หนูปกติหนูขายขวดละพันเท่าไหร่
ให้เขาได้กำไรเขาจะได้มาซื้อบูธ
1,290
งั้นหนูซื้อบูธพี่เลยได้ป่ะพี่
ซื้อไหม
เดี๋ยวหนูซื้อบูธเลย
หยุดหยุดหยุดอ่ะบูมหยุดเวลาให้พี่แพทหน่อย
ได้หยุดค่ะ
เวลาหน่อย
พี่การขอโน้ตขอโน้ตกับปากกา
เพราะพี่หยุดก่อนหนูขอหยุดเวลา
เฮ้ยมัน
ขอโน้ตกับปากกา
เอ้ยโน้ตเลยเหรอ
ไม่เขาเซ็นกันทุกคนค่ะเมื่อคืนใครที่จะเอาบูธเพราะว่าเวลายกเลิกจะได้แจ้งความ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ไม่
พี่กันเดี๋ยวหนูยังไม่ได้คุยกับ
บอสเหรอบอสเหรอบอส
บอสเลย
อ่ะพี่แพทอ่ะไป
เหรอ
อ๋อตายแล้วหายแล้วตายแล้วกู
อ่ะ หนึ่งบูธ
ไอเล็กเซ็นดิ
ไม่พี่แพทเซ็นเลสเป็นยังไม่วุฒิภาวะ
แพท
แพทริกไหนล่ะแพทณปภาน่ะ
นะ นี่ไงชื่อหนูนะอะ
หนึ่งบูธภาคกลางมกรา
ก็คืออย่างนี้เลย
ใช่ค่ะทุกคนพี่แพทนะคะ
ก็คือเป็น feel อย่างนี้
ซื้อแล้ว
รวบเลอะรวบ
นี่ค่ะ
ล่าสุดกูโดนรวบแล้ว
มีลายเซ็นนะคะแล้วก็เวลาว่างๆไม่ได้อยู่บูธก็ขึ้นไปเป็นพิธีกรในงานนี้ด้วยอ่ะเลยจบค่ะไป
ล่าสุด ค่ะ พี่ก่อนได้หนูทำให้ได้เออเพราะว่าอาชีพหนูอ่ะก็คือพิธีกรท่านหนึ่งแล้ว
อุ้ยดูเหมือนมีงาน
พี่
บอสแจ้งแล้วซื้ออนุมัติ
เยอะ
นี่
อนุมัติบอส
บอส
ดรจิว
แจ้งแล้ว
อนุมัติ
เหรอ
อนุมัติบูธอะแจ้งอ๋อ
ตบมือ
พี่เพชรเซ็นพี่เซ็นไปซื้อเลยซื้อเลยอนุมัติแล้ว
ตบมือ
บัญชีไหมพี่
ฮะ
เล่นบัญชีไหมคะ
พี่ค่ะเอากี่ภาคคะถามดูนะคะ
ค่ะ
ภาคไทย
ตอนนี้เขาดูอยู่ถามได้เลยกลางไลน์นะ
เอาตั้งใจขาย
คืออันนี้
คะ
พี่
ปกติอะหนูขายขวดละ ประมาณ 2,000
1,290
1,290 แล้วหนูขายอ่ะปกติหนูขายเอง 1,290 วันนี้เหลือ 400 เท่าไหร่พูดออกมา
405 บาทบางคน
และยังไม่พอหนูแถม eye serum ไอขวดอันเนี้ย
eye cream
eye cream เนี่ยให้อีกหนึ่งเป็นแพ็คนี้นะ
จัดไป
400 พี่
490
โทษนะพี่นั่งกับผัวหนูเหรอ
ไม่ถ้าให้ราคาดีพรีเซนเตอร์อาจหลุดนะเพราะว่าไม่พอค่าใช้จ่ายนะ
ไม่ติด อยู่มา 12 ปีละ
อ่า
ถ้าหนูทำอะไรไม่ได้เลยหนูจะอยู่ทำไม
ถ้าอยู่ทำไมล่ะ
นี่
อยู่ทำไม
กูไม่มีงานแล้ว
เอา อ๋อ ไปต่อไปต่อไป
คุณพี่คะหรือถ้าจะชอบครีมแม่แอปไหมครีมแม่แอปตัวนี้
แม่ดุไหม
แม่ไม่ดุหรอกนี่ให้คู่นี้ราคาเท่ากันไหมพูดออกมาใครก็ได้
จ้ะ
เท่ากันสิเท่า
ให้เท่ากัน
จบ
495 บาทบางคนถ้ามีลดไปเลยตอนนี้ขึ้น495แม่เลือกเอาว่าแม่จะเอาเซตเซรั่มอันนี้ยายแพทเป็นพรีเซนเตอร์บางคน
จบจบ
จ้ะ
อาจจะยังไม่อยากกดไปเถอะส่วนอันนี้แม่แอปเป็นพรีเซนเตอร์คนกดอยู่แล้วแล้วแต่เลย
โอ้โห
นะเอาที่
มันเป็นอย่างนี้เหรอแต่ว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้แม่แอปมานะ
มันเป็นอย่างนี้ แม่แอปต้องมาแล้วแม่แอปต้องมาแล้วแต่ถ้าแม่แอปมาก็คือจะเป็น
มาค่ะเดี๋ยวมา
feel
ขายดีไหมล่ะถ้าขายดีเดี๋ยวเอาแอปนนมาเลย
ยิ้มหวาน แอปนนมาอยู่แล้ว
อ้า เอาไหมล่ะ เอาหรือเปล่า
ถ้าเธอกดกันถึงยอดแบบระเบิดระเบ้อเป็นพันบ้านอะ
หลักล้านหลักล้านแอปนนมาปะ
ถ้าเธอกดนะฉันน่ะจะเอาเงินตรงนี้น่ะ ไปให้คุณแอปจากสะออยกับคุณดนคุณมา เข้าใจไหม ฉันพีชีพกดหรือยังฮอต999ไอ้บ้าเอ้ย
จะให้เขามานั่งจ้องตากันในไลฟ์เลย
เดี๋ยวจะให้เขามานั่งจ้องตากับเธอในไลฟ์เลย
จ้องตาหนูเนี่ยนะ
ใช
เขาให้เขาจ้องกันเอง
่
อ๋อ
เธอเลือกเอาว่า
ถ้าจ้องตาหนูวันนี้ก็อย่างเงี้ย ง่วง
ไม่หนูไม่ง่วงหรอกค่ะ Energy Boost Boost นี่
อ่ะพี่แพทมันเนื้อครีมเป็นยังไงอ่ะ
คู่นี้ เนื้อครีมมันก็คือเนื้อครีมเข้าใจปะ
<laughs> เออโอเคแม่ป่ะ
หนูลูกมันก็เป็นเนื้อแบบนี้ไงคะคุณแม่นี่คุณแม่คะมันจะซึม
เออ บูมเหลือ1 วิหรอ
ช้า
ไอ้บ้าเอ้ย 7 ชั่วโมงนี่บูมเขาไม่ได้จับเวลาหรอกเขาคุยกับ
7 ชั่วโมง 7
แหมเดี๋ยวนี้พอไลฟ์ของเราเริ่มมีดราม่าเยอะพี่แพทใช้เสียงคำว่าไอ้บ้าเอ๋ยแหม้
ผัวกูอยู่ ไอ้บ้าเอ ย เฮ้ยหยุดดิ ขายของป้าติดเล่นน่ะเราอ่ะนี่
ราคานี้คือจบเลย
จบเลยนี่เห็นไหม
อนาคตของในวงการบันเทิงคือจบ
อยู่ต่อ
โชว์
อยู่ต่อ
ไปดรจิวนะคะแบรนด์ดังติดตลาดอยู่แล้วทุกคน
12 ปีที่อยู่กันมาเธอนี่จ้ะ
ดีใจที่ดรจิวมานะเพราะว่า
นี่ ดีใจไหมล่ะ
มันยกระดับเจนนี่ด้วยขอบคุณมากๆเลยที่ให้เราได้จับแบรนด์ดังขนาดนี้นะคะถ้าพี่แพทไม่อยู่นะคะเอาเจนนี่ขึ้นแท่นเนาะ
เอาละเนี่ยบอสฟังอยู่
ใครไม่อยู่นะ ใคร
ไปต่างประเทศ
ไม่ไปกูไม่ไปไหนงั้นน่ะ คุณพี่หนูจะไปไหนล่ะคุณพี่คะหนูเหนื่อยกับยายนี่น่ะ
นี่แพ็กเกจเขาสีขาวก็ต้องใส่เสื้อขาวเห็นปะดรจิวโอ้อยู่ข้างในจริง
กูใส่นี่ คุณแม่คุณแม่อย่ามาแบบ คุณแม่คะ
ถือว่ารอดว่ะ
ถือว่ารอดอยู่แล้วกูไม่ตายหรอกจ้าเอามาสิ
มา แม่ปากกาขายต่อจ้ะ
แม่พกาขายอันนี้นะคะปกติอันเนี้ยกระปุกเนี้ยคุณแม่ก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
1,290 วันนี้หนูไม่ขายราคา490แล้วหนูแถม
อืม
eye cream ให้
โอ้ย
หรือถ้าคุณแม่บอกว่าอ๋อฉันอยากได้ความ brightening
นี
เห็นไหมเลือก่ คำถูกเห็นไหมล่ะ brightening คุณแม่
yes
you wanna glow glow
เออ
you wanna get อะไร glow อะไรกับ brightening เด้ อันนี้ก็คือหนูเป็นอย่างนี้อ่ะคุณแม่อันนี้
จะล่าแม่
คุณแม่เป็นอย่างนี้นะคะก็
เขาถามว่าเลสขายเป็นไหม
เลสขายเป็นไหม
495 บาทอะไรนะเลสขายอะไรได้บ้างลูกหนึ่งสองไม่เป็นแล้วค่ะเป็นพูดอะไรบ้างหนึ่งสองสาม
เลสขายเป็นไหมลูกไปเร็ว จะได้ เอาพูด
ขอบคุณค่ะ
เก่งเนาะพูดเก่ง
อภิชาตบุตร
ชอบมาก
เห็นไหม
พูดเก่งมากเลย
อยู่แล้ว
อืม
หยุดด้วยลูกหนวกหู เห็นไหมลูกพูดเยอะมากขอโทษนะคะมันหนวกหูบางรุ่นไม่ต้องพูดแล้วค่ะ
เออ อุ้ยเขาบอกว่าให้พี่ขายเป็นภาษาอังกฤษพี่อ่ะ
yes
พี่ can you say anything
พี่
อ่ะขอฟังขอ ฟัง
like a British accent you start with Dr. Jill yes
Dr. Jill Serum.
พี่เดี๋ยว
หล่อขึ้นโคตรเลยอ่ะ
อ้าวก่อนหน้านี้ไม่หล่อเลยเหรออ๋อโอเค
หล่อแต่หล่อมากไปอีก
เริ่มค่ะ You use this one อ่ะ you say to อ่ะนี่เลยคนดูอยู่200กว่าคน200ล้านคนอ่ะเธอพูดกับเขา
Dr. Jill is advanced cream.
โอ
I used to be a brand ambassador for this one as well.
้
Didn't I?
Yes I know
I was for a couple months, 3 months.
Okay I want to translate นะเดี๋ยวเมียฝรั่งจะ
Yes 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 yes
translate ให้
yes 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 บังกะโลปับปับ
โอเคเขาบอกว่าเขาเป็นพรีเซนเตอร์ตัวเนี้ยมา5วันละช่วยซื้อเขาหน่อย ถ้าอยากให้เขาต่อจาก5วันเป็น10วันกูไหว้ล่ะซื้อให้ผัวกูหน่อย you ใช่ไหมพรีเซนเตอร์ you
I was, yeah.
yes เขาบอกฉันเป็นอยู่อ่ะ
เออ
you speak เลย I can
Dr. Jill's advanced cream, basically just apply it on your face, and then in the morning,
มึงก็จะยาวไปก็คือว่า มันก็คือใช้กับหน้าเรา apply ในหน้าเรา
apply on your face,
yes
and then in the morning when you wake up, brightening.
เมื่อคุณตื่นขึ้นมาแล้วคุณหาวแล้วหน้าคุณจะใส เพราะคุณใช้
เขาพูดถึง
Dr.
วัวเขาบอกมอมอย
Jill serum.
morning
โอเคไปต่อ
คือแค่คุณใช้กลางคืนตื่นขึ้นมาหน้าคุณจะชุ่มชื้น How I say like ชุ่มชื้น
Mm.
in ภาษาอังกฤษ
Moist.
อ่ะ
moist yeah
มอยส์มีไหมมอยส์อ่ะ
Yes I have a lot
โอเค
I have moist a lot
โอเค
I yes เธอตอนนี้คือมันรันเยอะนะเพราะปกติเธอรู้กันอยู่แล้วว่าเราขาย 1,290 ใครที่เคยซื้อกับยายพรนปภมาเธอจะรู้ว่าอันนี้ 1,290
ใครอ่ะ
ใครอะพปทพแม่
กลัวเวลาหมดเหรอกลัว
อ๋อใครอ่ะ เขา
ชื่อฉันไง
เวลาหมด
คือใครอ่ะ
เหมือนเวลาฉันเรียกเธออะ
จอนอ
จอนอ
อ๋อก็กลัวเวลาหมด
ดมตทสสชสสเจดอะเจนนี่ได้หมดถ้าสุดอันนี้ดตจ
อ๋ออันนี้ดตจ ดตจ เออ
เธอเก่ง
อารอซอขายของสิ
อุ้ย
อ่ะจบไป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 
จบ คู่นี้เธอฉันบอกนะปกติคู่นี้ถ้าเธอซื้อแยกเธอต้องจ่ายฉันอยู่ 2,990 บาท
อืม
แต่ถ้าคุณเป็น feel แบบว่าโอ้ยช้อปปิ้ง
เขาบอกอย่าติดเล่น
2,000ขอโทษได้ไหมมันติดอ่ะ
อืม
คือปกติคุณซื้อแยกคุณจะจ่ายผม 2,990 แต่ถ้าคุณซื้อวันนี้คุณตัดไอ้เลขพันออกไปคุณจ่ายผม495 บาทได้2ชิ้นกิ้งกิ้ง
อืม
ขออนุญาตเคาะ นี่เป็นไง
เลิ
แต่ถ้าคุณ
ศ
เฮ้ยอุ้ยขอโทษค่ะ ถืออยู่นั่นไม่พูดอะไรสักอย่าง นี่ค่ะ ถ้าคุณนะคะ
ทำอะไรก็ผิด
อันนี้จาก 2,990 วันนี้คุณไม่ต้องจ่าย
จ้า
ครับ
คุณจ่าย 495 บาท คุณได้ 1 ได้ 1 ได้ 2 คุณเข้าใจไหม คุณทาหน้าและคุณทาตา
เป็นไม่ได้
เพราะถ้าคุณทาหน้าอย่างเดียวคุณไม่ทาตา คุณอาจจะโบ
Yeah
you know โบ
ว้าว โบ
อะไรคือเบอร์
yeah โบ star โบ
เอาถ้าหนูไม่ทา
โบ <laughs> so you know โบ
เออ
Yes, I know.
yes you know
Yes, I know.
oh you very good
Yeah.
you can speak English
Yeah, you want เมากะลุมปั๊บ
yes sleep with me free Wi-Fi
Yeah. อ่า 250 บาท
อ๋อ yeah นี่ <laughs> นี่เขาบอกว่าอย่าติดเล่นนะ
ไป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 
250
495 บาท ตอนนี้มีคนได้ 400หรอ ก็ถ้าเธอเป็นคนที่เธอได้ 400 ก็เธอเป็นคนเก่ง เธอคือคนเก่งคือคนฉลาด คือเธอต้องกด เธอกดขำได้แต่เธอกดซื้อหรือยัง
อืม
เธอกดขำได้แต่เธอต้องกดซื้อด้วยในจุดนี้
2 นาทีสุดท้าย
เธอมันคือ2 นาทีสุดท้ายนะเขานับทันอย่างนี้นะ
อ่ะ
เขานับถอยหลังกับฉันอย่างนี้นะเดี๋ยวนี้นะ
อ่า
คุณเจนนี่นะ เธอฉันคือผู้หญิงคนแรก
ที่
ที่มาไลฟ์กับคุณเจนนี่
อืม
ฉันคือดาราคนแรก
เอ้ย
ในวันที่ 10 เดือน
เอ้
10 แล้วเป็นไง
ย
แล้วเป็นยังไง
มัวแต่ขายหนังยางไง
ถูกต้องก็คือ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้เลย เธอส่งหัวใจให้ฉันหรอ ไม่หรอก เธอส่งให้ใครก็แล้วแต่ฉันรับหมดเธอจ๋า 1 นาทีสุดท้าย
1 นาทีสุดท้ายค่ะ
เธอกดได้ไหม คืออันนี้พูดจริงๆ คือดร.จิว 12 ปี เธอเคยเห็นราคา 495 บาทหรอ
เคย
ถ้าไม่เค
อ๋อไม่เคยไม่เคยค่ะไม่เคยเลย
ย ไอ้ เธอคงไม่เคยเห็นหรอกไอ้440ไอ้495 บาท แต่วันเนี้ย เธอเอาไป2ไหม เธอเอาไป2เธอจ่ายเลย เธออยู่กันมา 12 ปี ถ้าไม่ดีจริงแม่แอปฮีฮ่านี่
เออ
ฉันเป็นคนถ้าได้หมวกฉันชอบเป็นอะไรมากเลยฮีฮ่า
เหลือจะ1 นาทีแล้วค่ะ
1 นาทีค่ะ
กูจะล่าแว่
แม่งเอ้ยทำยังไงวะไม่ให้ติดเล่นอ่ะ เธอทำยังไงอ่ะชีวิตอ่ะ
อ่ะทำไงให้ได้นอนก่อนไปขายต่อ
อุ๊ยเธอ อันนี้นะคะ ถ้าไม่ดีจริงแม่แอปไม่ใช้เฮีย
เออ
อันนี้ถ้าไม่ดีจริงแม่แอปไม่ใช้ เพราะฉะนั้นจำแพทจำได้ว่าแพทบอกว่าแม่แอปเรามาเฮีย
เออ
เฮ้ยหยุดส่งดิ คือจะขายเฮียเฮ้ยบอกเขาหยุดส่งดิ เธอก็คืออันเนี้ยถ้าไม่ดีจริงอ่ะแม่แอปไม่ใช้อยู่แล้ว แล้วตอนแรกอ่ะ คือแพทถามว่าแม่ เฮ้ยเธอหยุดสิไม่กูหยุดสิเฮีย เฮ้ยไม่หยุดส่งดิไอ้เหี้ยไม่หยุด คือไอ้เหี้ย
เขาส่งอะไรอ่ะ
แพทกินอะไรมา
เขาส่งหมวกอะเหี้ย เฮ้ยมึงขายดิ
นะ เดี๋ยวดรจิวดรจิวดรจิว
อันเนี้ยแบบ495 บาท ช่วยกูด้วย 495 บาทเหี้ยเฮ้ย ไม่เหี้ย คือ หยุดก่อน เขาไล่ มึงช่วยกูดิ
ก็นึกว่าหยุดไม่ได้ก็เข้าร่วม
ไม่เขาจะปลด คือเขาจะปลดกูแล้วเขาจะปลดกูออกจากพรีเซนเตอร์แล้วคืออันเนี้ย495 บาท เฮ้ย
เข้าไปแม่ขายเดี๋ยวหนูที่ไทย
สมาธิจงมากับลูกเดี๋ยวนี้ค่ะ
โอเค
สี่เฮียหยุดก่อน495 บาทได้2ชิ้นเธอเลือกเอาว่าเธออยากได้เป็น feel แบบกระจ่างใสเธอไปเซตนี้
เออ
แต่ถ้าเธออยากได้ความชุ่มชื้นเซตนี้นะฉันจะบอกนะผิวแพ้ง่ายอย่างแพทณปภาก็พูดได้ใช้ได้เห็นไหมพูดไม่ถูกเลยใช้ได้เธอมันมีเสียงเตือน อันนี้คือใครนั่งตั้งนาฬิกาปลุก
อ่ะให้อีก500บ้านไป ให้กดอีก500บ้าน
เธออย่ามาเป็นคนดีตรงนี้นะ
ทำไมล่ะก็อยากเป็นคนดีต่อหน้าคนชั่ว
อุ้ย
อุ้ย
แก มันคืออีกคนชั่วฉันเข้าข้างเธอฉัน
ใช่ใช่
เออ
จัดการมันละ
ไม่รู้ตัวอะไรเสื้อม่วง
ไอ้บ้าเอ้ยนี่ อันนี้เป็นเสื้อสีชมพู
เออ
หนูตาบอดสีเหรอลูก
เออ
อันนี้คือเนี่ยเขาบอกว่าให้มาขายอย่าติดเล่น495 บาทเธออันนี้พูดจริงอุ้ยแต่แล้วเธอมีเลขวิ่ง เธอเห็นเลขวิ่งยัง
เห็น
มันควรไป17ปะ
เออ
มันควรไป17ปะ
ที่สุด
มันค้าง16นานแล้ว
อ่ะเมื่อกี้ขาย500บ้านเหลือ200บ้านแล้ว 200บ้าน
ไอ้บ้าเอ้ย
200บ้าน
เธอเฮีย อันนี้นะคะ495 บาทเท่ากันหมดถ้าเอานี้นะฟังกันตรงๆนะถ้าอยากได้ความกระจ่างใสตัวนี้แพทให้แม่เต็มแม็กเลยให้เต็มแม็กแล้วเธอจ๋าสารสกัดที่ฉันใส่ให้เป็นสารสกัดที่ได้รับรางวัลระดับโลกพี่มีเอกสารรับรองไม่ต้องห่วง
ใช่ใช่หนูเคยเห็นที่พี่เปิดให้ดูวันนั้นอะ
เป็น ใช่ตอนไหนวะ นั่นแหละเป็นมีเอกสารรับรองว่าตัวเนี้ยคือมีเอกสารรับรองเลยว่า3สารสกัดที่ช่วยเรื่องผิวสิวฝ้ากระจุดด่างดำหรืออะไรก็แล้วแต่อยู่ในนี้แล้วความกระจ่างใสเอาตัวนี้แต่ถ้าพี่บอกว่าผิวหนูไม่ดีเลยผิวหนูขาดความชุ่มชื้นพี่หนูแนะนำเซตนี้
เขาถามว่าส่งวันไหนพี่โทรถามดรจิวให้หน่อย
ได้ค่ะส่งวันไหนคะ
ส่งได้เลยส่งได้เลย
ส่งได้เลย
ตอนนี้เลยเหรอพี่
พรุ่งนี้ไหมล่ะ
เนี่ยแพ็คกันอยู่แล้วตอนนี้แพ็คกันอยู่
ตอนนี้แพ็คกันแล้วเหรอ
แพ็คกันแล้วแพ็คกันแล้ว
ตอนนี้แพ็คกันแล้วนะ
โอ้โห
ตอนนี้แพ็คตอนนี้ที่โกดังกรีดไม่ใช่อะไร
100,000 บาทสุดท้าย
100,000 บาทสุดท้าย 100,000 บาทไปกับด็อกเตอร์จี
ไปกับดรจิว
เธอก็คือตอนนี้10จะ17แล้วขาดอีกแค่แสนเดียวเธอเข้าใจปะ
เออ
มันอีกแค่แสนเดียวเพราะฉะนั้นเธอต้องกดปะฮัลโหลอย่าบอกนะว่ามันจะขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรับโชคอะ
เหลือ50,000แล้ว
เหลืออะไร50,000 เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยเธอเป็นคนเก่งเลขเหมือนกันนะหมดแล้วเธอมันหมดเลยแต่ขอ
ค่ะ ใช่ หมดแล้วหมดแล้วดูดิ ดู 17 ล้านเร็ว
17 ล้านเลยไหนขอดูหน่อยเฮ้ยยังต่อเลยค่ะมันยังไม่ถึงไง 17เฮ้ยยัง
17 แล้ว17แล้ว
อย่า
เธอไปต่อเลยค่ะเฮ้ยคุณเหนื่อยมากอันนี้นะคะย้ำนะเธอฉันบอกเลยฉันบังเลขมันก่อน
17แล้ว
คือตอนนี้นะคะบอกเลยนะคะบังก่อนนี่ถ้าสมมติว่าถ้า ถ้าเธออะอยากได้ความกระจ่างใสเธอไปอันนี้แต่ถ้าเธออยากได้ความชุ่มชื้นเธอไปอันนี้ฉันยืนยันว่า
เออ
Dr.Jill ตั้งแต่เกิดมาแล้วอยู่กับเขาตั้งแต่ day one ของ Dr.Jill ไม่เคยขาย 495 บาท
อืม
พี่ขาหนูอยู่กับเขามา 12 ปีเขาตำนานการเกิดของเขาก็คือหนูจนตอนมีก่อนนึงนะคะที่มีคนทักว่าหนูว่าเป็นเจ้าของแบรนด์ดร.จิวไหมหนูบอกเลยว่าหนูไม่ได้เป็น
พี่ ถ้าดรจิวซื้อบูธหนูให้อีก300บ้านอะ
ซื้อสิทำไมจะไม่ซื้อเขาพูดแล้ว
ซื้อสิซื้อเจ้านายไลน์มาบอกแล้ว
โอ้ยได้ฟังอะไรกูบ้างไหม
ง่วง หนูก็ง่วง
เฮ้ยบอส ไอคนชั่ว
เอ้ย
อย่าใส่สีม่วงมานะ
เออ
ฉันจัดการให้แล้ว
ใช่ค่ะ
นี่มันยิ่งกว่าละครสั้นอยู่แล้วปูนปูนสัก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 
เออมาเล่นละครสั้นให้ด้วยนะพี่
เธอเลือก
เนี่ยดรจิวเขาสปอนด้วย
อันเรื่องใหม่เลยอันนี้เรื่องใหม่เลย อันนี้เป็นเรื่องใหม่นอกจากบูธละอันนี้เรื่องใหม่แล้ว เป็นเรื่องว่าดร.จิวสปอนละครสั้น
100บ้านสุดท้าย100บ้านสุดท้าย
100บ้านสุดท้ายคุณแม่พูดตรงๆคุณแม่ไม่ผิดหวังหรอกดร.จิว here ถ้าอยู่กันตรงนี้นะ495 บาทมันมีที่ไหนมันมีแค่ตรงนี้และแพทบอกนะว่าถ้าวันนี้ตอนแรกอ่ะเขาจะให้606เลยฉันบอกว่าฉันไม่มาถามพี่ไทม์ได้
อืม
นายบอกว่าก็มันลด50ไงอีแพทพูดเลยว่า 600ไม่มา
ครบแล้วครบแล้วพอพอพอ
คุณพี่ก็คืออยู่แล้วขอบคุณสำหรับออเดอร์ทุกบ้านนะคะขอบคุณมาก
เออ ได้ทั้งหมด6,000 ล้าน6,000บ้าน3 ล้านบาทค่ะ
6,000 บ้านอะไรนะคะ
3 ล้านบาท
คุณพี่คิดเลขผิดแหละหนูว่า
นู่นไง1.8 ล้านบวก1.2 ล้าน
เท่าไหร่นะคะ
3 ล้าน
เงินในบัญชีอ่ะบอกตรงนี้เลย
เยอะ
กูมีถึงหรือเปล่า
<laughs>
เดี๋ยวโอนให้นะคะคุณพี่
ก็เชื่อเบื่อทวงเนาะ
ไม่ต้องทวงหรอกค่ะคุณพี่จะขายอะไรอีกไหม
พี่มี ไอ้นี้หน่อยยังอ่ะ
ยังไม่มีพี่หนูไม่มีโทรศัพท์อ่ะ
เออมาเร็ว
พี่ทำให้หน่อย
จะได้คุยกับหนูง่ายๆ
จะได้คุยง่ายๆเอาไม่แอดละ
ไม่หนูจะทวงตังค์ทางนี้ด้วย <laughs>
ผัวหนูทำให้หน่อยพี่สินค้าตัวต่อไปอะไรอ่ะ
เฮ้ยตอนนี้มันไหลจะ4 ล้านแล้วนะเดี๋ยวเอาตัวไปเอาของทางบ้านให้พี่แพทถือหน่อยไหม
ได้ไหม
ปีอะไรอ่ะขอดูหน่อยอันนี้คืออะไรเธอพูดกับฉันมาสิ โอ๊ย
ติดไหม
แม่
ติดหรือเปล่า
จะบอกว่า แม่ก้อยอ่ะ
เราเป็นดาราเวลาเราจับแบรนด์คนอื่นอะเราอยากขนาดนั้น
ไม่ใช่ เหรอ
เราเป็นดารา
ต้องยังไง
แบบว่าเล่นตัวเล่นเอออะไรอย่างเงี้ย
พี่ ลองกดดู
โอเคมาค่ะพี่ดูเจ้าของแบรนด์แล้วพี่แบบทักทายเขาเร็ว
คุณพี่
สวัสดีครับ
ไฮ
สวัสดีครับคุณแพทโอ้ยสวย
เอา
มีคนชมเมียเธอว่าสวยนะ
สวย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 
อ๋อคุณพี่แล้วหนูต้องทำยังไงอ่ะ
สวัสดีครับ
ขายอะไรปกติเท่าไหร่วันนี้แหละเท่าไหร่สรุป
อ้าวแล้วคุณเจนนี่ไปไหน สติแตกเลยเมื่อกี้ไม่ไม่ติดสติแตกไปเลยเมื่อกี้
ไม่เป็นไรค่ะ
ยืนหมดเลย
คุณพี่อันนี้คืออะไรคะคุณพี่
ช่วยเอาขายด้วยนะ ตัวนี้เป็นน้ำมันสกัดเย็นครับทั้งสอง
ฉันทำถูกปะเนี่ย
อืมแม่วางให้เขาคุยกับ
วางตัวนี้
อ๋อขอโทษค่ะ
ตัวหนึ่งครับไม่ใช่ตัวนี้ ต้องไอพาสเบอรี่ครับ
เดี๋ยวฉันทำอย่างนี้เหรอ คุณพี่พูดใหม่1 2 3คุณพี่พูดค่ะ
5 นาทีค่ะ
ครับ ขวดผิด ไม่โชว์ ขวดผิดครับขวดผิด เป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวนี้กับตัวนี้
ชิบหายละ ถูกแล้วค่ะคุณพี่
อันนี้เขาบอกว่าร้านขายดีมากเลยเหรอ
ใช่เพราะว่ามันเป็นน้ำมันสกัดเย็น
เป็นตัวนี้กับตัวนี้
อ๋อ
ตอนนี้มันเสริมสุขภาพคุณพี่ขามันจะมีน้ำมันมะพร้าวมีกระเทียมถูกไหมแล้วก็มีน้ำมันรำข้าวแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคุณพี่นะถ้าจำไม่ผิดคือ
ใช่น้ำมันสกัดเย็นเป็นจะออยครับ
นี่ขี้ม้อน รู้จักน้ำมันงาม่อนไหม
รู้จัก
คนละตัวกัน
คือส่วนใหญ่เราจะซื้อให้ผู้ใหญ่กินในหนึ่งกระปุกอ่ะมันจะมี6แสบ6แสบคือใครใครคือ6แสบ
อะไร
มันน่าจะเรียกว่า 60แคปคุณพี่โชว์อ่ะคุณพี่โชว์อันนี้มันคืออะไรคะ
ไม่ใช่ตัวนี้ครับ ตัวที่มือครับตัวที่มือ
ซีเคอร์มิน
ตัวที่มือครับ ใช่ครับขอบคุณมากครับคุณแม่
ขมิ้น ใช่ไหมคุณพี่ อ๋ออันนี้ก็เป็นน้ำมันเหมือนกันคุณ
ใช่ครับ
อ่ะจับเวลา5
พี่
นาทีคุณพี่ขายสิ
ใช่ครับ
ขายหน่อย
เอางี้ครับสำหรับ
คุณพี่
เดี๋ยวรอตะกร้าแป๊บนึงค่ะรอตะกร้าแป๊บนึง
ตัวนี้ ใครที่มีภาวะความ สูง
ความไอ้นั่นสูงอะเนาะ
คนที่ มีไขไม่ดีสูงใครที่
ไขสือ
ทานน้ำตาลทานหวานเยอะๆแล้วเป็นภาวะ
เป็นเราหวาน
เบาหวิว <laughs> นะครับสามารถทานตัวนี้ช่วยได้ครับช่วยแบบองค์รวมครับดูแลสุขภาพแบบองค์รวมซีโคมินพัทซีโคมินครับ
สองตะกร้านี้ใช่ไหมที่ขึ้นอยู่ปะคะ
สองตะกร้านี้หรือเปล่าพี่เช็คให้หนูหน่อยว่าใช่สองตะกร้านี้ไหมจ๊ะ
อีกอันหนึ่งไม่ใช่นะครับ ของพี่ชมพูใช่ครับตัวนี้พี่ชมพูทานมา10 ปีแล้วครับ
พี่ตะกร้าถูกไหม
พี่ชมพู ตะกร้าถูกไหมจ๊ะพี่เช็คให้หนูหน่อย
ใช่ครับ ใช่ใช่ตัวนี้ครับใช่
ตัวนี้ค่ะพี่
โอเคขายเลยจ้ะ
คุณพี่เริ่ม
ตะกร้าผิดอยู่นะครับ
โอเคค่ะขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ อุ้ยแต่แล้วทำไมตะกร้ามันขึ้น
ตะกร้าเป็นจะออยครับไม่ใช่งาดำลำข้าว
ขอโทษค่ะกูขึ้นปิดแบรนด์
คนละอันกัน
อันไหนคะอันนี้ไหมคะ เอาอย่างนี้ค่ะ
ตัวนี้นะครับตัวนี้นะ
อ่ะ ตัวนี้นะตัวนี้นะ คุณพี่เห็นไหมคะ
ใช่ครับใช่
บีเพิ่มมา
คุณพี่เห็นไหม
บีเพิ่มมาเลย
ใช่ครับเอางี้เลย
เอาใหม่เอาใหม่
คุณพี่เห็นไหมคะ
เอาราคาพิเศษไปเลยครับพ่อจ๋าแม่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าที่เคยซื้อนะที่คิดว่าถูกแล้ววันนี้ผมให้ถูกที่สุดจากปกติมัน
อืม จริงหรือเปล่า
กระปุกละ590วันนี้ผมให้อยู่ที่218 บาทครับ
โอเคจริง
โอ้โห
โอเคถูกจริงยายบูมถูกจริง
ลดลงมาครึ่งแบบครึ่งเลย
โอเคค่ะจับเวลาค่ะ
ยายบูมถูกจริง
ตัดเลย คุณพ่อคุณแม่ที่เคยซื้อทานนะครับก็ มากองกันตรงนี้ได้เลยครับตรงนี้ลดถูกที่สุดแล้วครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นจะออย พี่ชมพูแนะนำครับทานมา10 ปีแล้วครับตัวนี้
อืม
เบญจะออยแปลว่าออย5ชนิด
อืม
สารสกัดจากออย5ชนิด
สารสกัด10 ชนิดครับจากทั่วประเทศนะครับเป็นน้ำมันสกัดเย็นจากทั่วประเทศนะครับมีน้ำมันงาดำมีน้ำมันงาขี้หมอนมีน้ำมัน
อ่ะกูพูดผิดอ่ะ
กระเทียมมีน้ำมัน มะพร้าวนะครับ
แต่เราก็ยังจำไม่ได้เลย
ได้อีกหลายน้ำมันเลยทั่วประเทศ
แต่ได้หลายแต่อันเนี้ยมันดีสำหรับใครบ้างมันดีสำหรับใครบ้างแม่
สูงอายุรับทุกคนที่ใช้ร่างกายเยอะนะครับสำหรับคนที่ทานหวานเก่งๆแล้วเป็นภาวะ
ตะกร้าถูกไหม
เบาเราพูดได้เหรอ
เบาหวิว
เป็นภาวะเบาหวานนะครับเป็น ภาวะความดัน ภาวะ ไขแบบไขไม่ดีสูงพวกนี้ครับ
เออ ดูตะกร้าให้หน่อยหรือเอาอันอื่นมาก่อน
ตะกร้ายังผิด ตะกร้ายังผิดอยู่
ยังไม่จับเวลานะพี่แป๊บหนึ่ง
ไม่เป็นไรพี่รอก่อน
โอเค ไอ้ซ้อมเหรอ
ซ้อมพูดเพราะพี่
ที่ตื่นเต้นมากเลย
เพื่อให้มันแบบไม่ติดขัดมัน flow with the flow with the glow
เราเพื่อจิวมันเดี๋ยว7,000
ไม่ถึงหรอกมั้ง
ไปจะหมื่นแล้วคิด7,000
ตะกร้าตะกร้ายังผิดอยู่
แล้วพี่เขาส่งมาให้เป็นตะกร้านี้
เอาโฟมิกออกด้วยครับ
ถามพี่เขาถามพี่เขาก่อน
เอาโฟมิกออกด้วย ไอ้กระปุกเหลืองๆไม่ใช่ครับ
ถามพี่เขา มีใช่ไหม มีใช่ไหม
ตัวนี้ที่เพิ่งส่งไปที่เพิ่งส่งไปเมื่อตอนเย็น
เออ
โอเค
เธอกดอะไรกันอะ
ไม่รู้ขายไปเยอะแล้วไม่รู้ขายของใคร ลำโพงเหรอ
เออ
มึงพี่แพทอยู่ขายลำโพงบูม
มาแม่มา
โอ้
โอ้ย
นี่แหละเป็นสินค้าที่ได้
ลูกหลบเลยลูกหลบลูกนั่งดิ ลำโพง
ลำโพงเข้ามา
จะเอากลับบ้าน ลำโพงมันดังลำพังมันเหงา
ลำโพงก่อนเหรอ
you know ลำโพงมันดังลำพังมันเหงา
ลำโพงหรืออะไรก่อนคะ
เปิดหน่อยบูมเดี๋ยวเชื่อมให้
ลำโพงมันดังลำพังมันเหงา
เอามาเชื่อมหน่อย
เชื่อมอะไรยังไม่ได้เชื่อมหรอ
เชื่อม
หมายถึงเชื่อมจิตเหรอ
เชื่อมบลูทูธ
เชื่อมสดเชื่อมสดเชื่อมสด นี่เป็นไง
เธอเข้าใจไหมว่าลำโพงมันดังลำพังมันเหงาเธอต้องมีลำโพงปะ
ที่สุดพร้อมไหม
ลำโพงหรือดอริสนะเอาลำโพงก่อนเหรอ
ตะกร้าขึ้นหรือยังคะ